เอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังครับ สีฟ้านะครับ จะ
เตะออกก่อน
ตีเสมอได้ไหม
ให้เขาเล่น4 คนอีก1 นาทียังเหลือเวลาเล่นอยู่ ต้องให้ครบ2 นาทีเตะออกไปก่อน
เตะมันอยู่ตัว
ต้องออกคนนึงต้องออกใครก็ได้ออก
บักวี มออก
คนไหนออกคนนึงออก เหลืออีก1 นาที
เอาเลย
เนี่ยถ้าผมยืนอย่างนี้มันไม่ล้มแน่ มึงอะบังกู
ยิงมา
หนึ่ง บาเมเบโอ้ยบาซิลเปิดขึ้นมา มันไม่ล้มกูบอกแล้วมันไม่ล้ม
มันมีมันแค้นอยู่ เลยบอลมไปเลยไปเลย
เหลือตัวเดียว
ว้าว
เขาเหลือคนเดียวยังเห็นบ่ได้โอ้ย
โอ้ยยังไปอัดเขาอีกอยู่ เขาอยู่คนเดียวยังอัดเขาอีกอยู่
เขาอยู่คนเดียว
ก็คือว่าเลี้ยงไป
คนลูกฟักกูเอ้ย
ยิง โอ้โหเอาลูกมงครับ
เอ้ยออกเลยยกเสียบุญ สู้ๆละไอ้เฮ้ยวิม อันนั้นสูงแดงหนึ่งแดงหนึ่ง
ไปลงไปยิงเลย ยิงมันยิง โอ้โหยิง โอ้ยยิง เอ้ย
สีแดงลงไปได้ครับลงไปได้
ยิงโอ้โห
รู้ไหมทำไมผมถึงออกมาเล่นเรา
เปล่า
ปีด <laughs> มองอย่างเดียววีมองหน้าไว้ไม่ต้องวิ่งตาม
เว็บขึ้นไปเลยเว็บขึ้นไปเลย
มองข้างหน้าอย่างนั้นแหละ
ยิงโอ้ย โอ้ยงามแฮะ
โอ้ย
แต่อาจารย์
แม่นี่หรือ เอ้ยเดี๋ยวมึงเตะมาอย่างบักห้าแค้นแค่ที่ถือมา มันมาอย่างนั้น อ๋อ บักอามันเปล่า บอลไม่นิ่งบอลไม่นิ่ง มือต้องแตะก่อนครับอย่างน้อยต้องถือบอลไว้ก่อน
ไปลงไป มันยิงเลยตะ
ว้าว
โอ้โอ้
แย่งกันอีก้
โอ ย
ไอ้เหี้ยเบนเสือฟอร์มดีด้วยนะวันนี้
ไปเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไป
ยอมเพื่อนนะ ต้องเอาบักไผ่ออกมา เอาบักหมามาซับก็ได้ บอลบอลบอล เอาวิมทำอะไร
ไอ้
มัน ไปจับโกบัง ฮะสีเขามันสีเขา ไปแล้วจับมัน
สวย มึงเนี่ย
รู้ไหมทำไมผมถึงออกมานั่ง
ดีมากวีมปล่อยอย่างนั้นแหละถูกต้อง
ไปไปไปเลยไป
ตาม
ไปเลยตา
ลงไปวีมแล้ววีมลงไปเลย
ตายิงไกล โอ้ย
เหี้ยเบนแม่งเอ้ยฟอร์มดีเดี๋ยววะ
อ่า
มือนี้มันคือฟอร์มดีเดี๋ยววะเมื่อมือนี้แมทนี่ ใส่ข้างนี้ดีกว่า แมทนี่เก่งเลย
โอ้
เบิ่งเดี๋ยว
เอาเอา
โอ้เฮ็ดรูทเลย
ก็ได้ผมก็มาแต่
โอ้ย
เบนบินหน่อยบินโชว์หน่อยบินโชว์หน่อยเห็นว่า
ไอ้พอมีสนับเขาแล้วกล้าเล่นนี่หว่า
แต่ที่มันต้องไป เลือดสนับ
ไปขึ้นไปลงเปิดมัน สวยมัน
แล้วก็กระจับ
จับบ่ต้อง
ตาเออมันยิงไกล
ดีแม็กก็เคลียร์ดี
เตะมุมเหรอเขาลุยเอาใคร
ยิงไกลได้ โอ้ย โอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปอย่ากลับหลังเลยโอ้ย ออกใหม่
ไม้กูวิ่ง
นี่โอ้แม็ก
มันบ่ขึ้นหลัง
ไปโน่
โอ้โห
เฮ้ย
สวยสวยเว็บสวย
เป็นเกลือ
โอ้โห
ไม่มีใคร
เอามือโกว่างมาครับเข้ามือผู้รักษา
เอาไหมเอาไหมขึ้นไปขึ้นไปเว็บขึ้นไปดีกว่า
พี่เล่นสองคนเลย
โอ้ย
เล่นสองคนเลยพี่ แต่ละบอล ผมไปเอง รู้ไหมทำไมผมไม่ไปแล้ว ไม่ต้องไป
แม็กแม็ก ทำหุ้น
มัน เว็บมัน ยิง
อู้หนูนี่
ยิง
นี่เข้าถึงเร็ว
ยิง ยิง ขึ้นหลังก่อนขึ้นหลัง
เอ้ยซุ่มมึงมีแต่น้องปหาปหกเลยนี่
โอ้ย
ซุ่มมึง
ป่านนี้มันยังบ่เฮ็ดบ่ได้อยู่
ลาวแห้งม.3มาได้เลย สวยส่งขึ้น
นั่นอ้าวบาดเอ้ย
เจ็บมาก
มัน
ว่าจะลูกบอล
โอ้โฟุตซอล
3.5ต่อไปบอลไงบ่3.5แม่น
ไผบอกอาจสิสู้ได้ก็ได้
ฮะ บอลไงบ่เอาต่อไปจบนี่
ผู้หญิงบ่พร้อมผู้หญิงมันเตะมันก็เลย
ยิง ยิง โอ้ย เสร็จเอา เฮ้ย เอาเขา
โดนแล้ว
จ่ายเร็วตีล็อกทำไม ให้บอลเร็วกว่านี้ตะ ไม่ให้จ่ายยึกยักแบบนี้ไม่เอา นี่คือเหมือนกันนี่เหมือนกัน บอลเนี่ยมันต้องให้เร็ว
ยิง โอ้เขาทำได้แล้วสมานทำได้แล้ว1-1ครับโอ้โหในท้ายเกมพอดี
มานาทีบาปครับมูฮัมหมัดอุสมามูซา
โอ้โห ในนาทีที่9
มูฮัมหมัดอุสมามูซาครับ เฮ้ยสกอร์บอล
1-1แล้วนะครับตอนนี้มีลุ้นลูกโทษครับ อาจจะได้ชมลูกโทษ สุดยอดครับสมานครับทำได้ครับโอ้โห แม่สมพรบ่อยากไปจับโก ลูกที่สองครับแม่ ยังมีลุ้นครับมีลุ้นนะ
นี่แหละบักมัน
รถเบนซ์คว้างยาวมาเอาแม็ก ทดเวลา1 นาที นั่นไงเข้าไปแล้ว เข้าหน้าต่าง โอ้เสียวเสียว เล่นเร็วครับเล่นเร็ว เร็วครับเร็ว มันบ่มีบกม่อนซื้อ
ครับ
อาจจะได้ลุ้นจุดโทษครับ
ครับ
เอา ว้าย ฟาว <laughs> เสมอครับเสมอยิงจุดโทษครับผม1-1